สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมแพงโกล่านะคะ แพงโกล่าตอสองหลังจากน้ำท่วมค่ะ อย่างหนาเลยนะคะ พี่น้องคะวันนี้จะมาแบ่งปันอมความรู้ว่าดูแลยังไงให้มันหนาแบบนี้นะคะ อ่าตอนแรกคลิปก่อนหน้า เก๋เคยเอาลงให้พี่น้องดูมันก็ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ตอนแรกที่เราตัดไปหลังน้ำท่วมนะคะ ตัวนี้เป็นตอสองหลังน้ำท่วม มันก็จะ อ่ามีโบห่างๆบ้างนะคะ ทีนี้เราดูแลอย่างไรให้มัน อ่า แตกกอหนาชิดเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะดูผลงานนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธี ในขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูก่อนว่า มันหนาจริงหรือเปล่านะคะ ดูค่ะ ดูแตกกอนะคะ นี่เห็นไหมคะ แตกกอเยอะมาก ดูพี่น้องดูนี่ค่ะ แตกกอออกมาแซมขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่คือหลังตัด อายุ อ่ายี่สิบวันนะคะ กล้องก็ไม่ค่อยชัดอ่าหลังตัดอายุยี่สิบวันนะคะ แต่ก็ยังหนา วิธีการดูแลของเราคือตัดแล้วใส่ปุ๋ย สิบห้า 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 นะคะ เราใช้ยี่ห้อกากระต่ายค่ะ เกียร์ไตกากระต่ายนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรนะคะ แต่ว่าใช้ตัวนี้ เผื่อพี่น้องอยากลองใช้ตามดูนะคะ นี่ นี่จ้ะ ทีนี้ พอมันแตกกอแบบนี้แล้ว มันได้อายุยี่สิบวันนี่คือเราตัวนี้คือเราตัดยี่สิบวัน แต่ว่าเราใส่ปุ๋ยแค่ อ่าสิบห้าวันนะคะ เราตัดไปห้าวันค่อยใส่ปุ๋ย เพราะว่าแปลงนี้มันค่อนข้างกว้างเนาะเราตัดทีเดียว ตัดหมดแปลงแล้วค่อยหว่านปุ๋ยทีเดียว ดูแลทีเดียวเลยนะคะ นี่ก็คือมันก็จะได้ อ่าหว่านปุ๋ยไปหลังหว่านปุ๋ยสิบห้าวัน แต่ว่ารอบตัดคือได้ยี่สิบวันอายุยี่สิบวันนะคะ พี่น้องสังเกตดูว่าหญ้ายี่สิบวันมันจะยังไม่ยาวนะคะ มันจะยังไม่ยาวแต่ว่ามันได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยแต่กอกอเยอะ พอกอกอเยอะแล้ว ทีนี้ตัวไหลมันเริ่มไหล น้องดูนะคะ นี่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 คือมันจะเป็นไหลแล้ว มันจะเริ่มไหล มันจะเริ่มเลื้อย หญ้ามันจะเริ่มเลื้อย นี่คืออายุยี่สิบวันหญ้ามันจะเริ่มเลื้อย พอมันเป็นแบบนี้ หลังจากนี้ก็คือใส่ปุ๋ยได้สิบห้าวัน อีกห้าวัน เราจะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง คือใส่ปุ๋ยทุกยี่สิบวันนะคะ พออีกห้าวันเราใส่ปุ๋ยอายุหญ้ามันก็จะเป็นยี่สิบห้าวันนะคะ เพราะว่าเราตัดห้าวันค่อยใส่ปุ๋ย รอบการใส่ปุ๋ยก็คือยี่สิบวันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง นี่ค่ะนี่คือการดูแลของของเก๋นะคะ ที่ทำให้หญ้ามันสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรอดูว่าอีกยี่สิบวัน อ่ะอีกยี่สิบห้าวันมันจะยาวแค่ไหนนะคะ อ่าต่อไปการใส่ปุ๋ยอีกห้าวันข้างหน้า เราจะใส่ปุ๋ยตัวไหนนะคะ ตัวนี้คือ เราเร่งแตกกอแล้ว แตกกอไหลเริ่มไหลแล้วเริ่มเลื้อย ต้นเริ่มเลื้อยเราจะยืดนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราจะยืด ยืดต้นให้ยาวเพราะว่าปริมาณการแตกกอนี้ได้แล้ว คือแตกกอหนาแล้วแต่ความยาวนี้ยังไม่ได้ ยี่สิบวันนี้ยังสั้นอยู่ เราจะยืดด้วยยูเรียนะคะ เราจะยืดด้วยยูเรียแต่ว่าตอนนี้คือมันยังเข้มสียังเข้มอยู่แสดงว่าปุ๋ยยัง ยังไม่หมดนะคะ ยังสารอาหารปุ๋ยรอบแรกยังไม่หมดเพราะฉะนั้นอีกห้าวันเราถึงจะใส่ก็จะลดน้ำ ลดน้ำเฉพาะตอนเช้านะคะตอนเย็นเราจะไม่ลดเพราะว่าให้อ่ารากให้หญ้านะคะพักรากถ้าแฉะเกินไป หญ้ามันจะไม่ค่อยงามนะคะพี่น้องคะแนะนำว่าให้ลดน้ำเฉพาะตอนเช้า ถ้าวันไหนลืมลดตอนเช้าตอนเช้าก็ค่อยลดตอนเย็นนะคะ พอเช้าในวัน อ่า ถัดไปก็ค่อยเริ่มเป็น ทุกเช้าทุกเช้าไปนะคะ ลืมลดตอนเช้าก็สลับเย็นก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าให้ลดเฉพาะตอนเช้าจะดีหญ้าจะโตเร็วนะคะตอนเย็นนี้คือให้เขาพักราก ให้เขาพักรากเพราะว่าตอนเย็นช่วงฤดูหนาวนี้มันมีหมอก มันมีหมอกให้เขาได้รับน้ำหมอกพอก็พอแล้วนะคะ ถ้าหญ้าได้พักราก มันจะ มันจะโตเร็วนะคะอันนี้คือจากประสบการณ์ค่ะอันนี้คือลดเฉพาะน้ำตอนเช้านะคะหนาหนาขึ้นเยอะเลย ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะใส่ยูเรียนะคะใส่ยูเรียเร่งความยาว นี่ค่ะแตกกอเยอะแล้ว แตกกอเยอะหนานะคะพี่น้องนี่ ต่อไปเราก็จะใส่ยูเรียอีกห้าวันนะคะแล้วอีก หลังจากที่ใส่ ยูเรียไปอีกยี่สิบวัน อีกยี่สิบวันเราก็จะใส่เราก็จะตัดนั่นก็คือจะได้รอบตัด อายุหญ้าก็จะอยู่ที่สี่สิบห้าวันพอดีนะคะ อายุหญ้าก็จะอยู่ที่สี่สิบห้าวัน ทีนี้เรามาติดตามกันดูค่ะว่าอีกยี่สิบห้าวันนี้จะยาวแค่ไหนนะคะตอนนี้ก็คือให้พี่น้องได้รับทราบการดูแลก่อนว่า ดูแลยังไงนะคะหญ้าของเก๋มันถึงงามนะคะนี่คือหลังหลังฤดูฝน หลังน้ำท่วมมาตอสองค่ะอย่างหนานะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถเอาเป็นตัวอย่างได้นะคะคิดว่าเป็นองค์ความรู้แบ่งปันให้พี่น้องได้เพราะว่า อ่าก็ มันก็ค่อนข้างให้ผลผลิตเยอะพอสมควรนะคะก็คิดว่า วิธีการปลูกและวิธีการดูแลของตัวเองนี้น่าจะน่าจะถูกต้องนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันค่ะนี่นะคะ นี่คือหญ้าตอสองหลังฤดูฝนค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกนะคะอีกยี่สิบห้าวันเรามาดูว่า มันจะยาวและสวยแค่ไหนนะคะ การดูแลของเราได้ผลจริงหรือเปล่า นี่จ้ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ ฝากติดตามเหมือนเดิม แล้วก็ขอบคุณที่รับชมด้วยดีเสมอมานะคะ หลังตัด ใส่สิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะเร่งการแตกกอ ใส่ปุ๋ยได้ยี่สิบวัน หลังจากนั้นก็ให้ใส่ยูเรียต่ออีกรอบหนึ่งอีกยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันถัดไปค่อยตัดนะคะพี่น้องคะ รอบปุ๋ยรอบสองจะเป็นยืดลำต้นให้ยาว โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาชมกันอีกว่าจะงดงามแค่ไหน อีกยี่สิบวันข้างหน้าจ้า วันนี้ค่ำแล้วไปหาวัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ